ครับท่านดรครับ วันนี้เราสัญจรมาเนี่ยเพื่อพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงโคขุน
ครับ
ซึ่งมีอยู่ทั่วไปที่จังหวัดไหนบ้างฮะ
โอ้โห ทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้
แต่ถ้า
ภาคตะวันออกนี่ยังนิดหน่อย
ถ้าถ้าสุพรรณนี่ทับทุกบ้าน
โอ้โห สุพรรณบุรีทุกบ้าน
นะ บ้าน
อืม
คุณไพบูลย์เนี่ยคุณไพบูลย์เนี่ย
ครับ
ทับทุกบ้าน
แทบทุกบ้านนะ
เพราะผมเอาตัวอย่างเขามาเลี้ยง
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงโคขุนต้องฟังเลยครับ
เนี่ย
ครับ
นะฮะ เพื่อที่จะได้เกิดผลกำไรชัดเจน
เนี่ย
ครับนะฮะเดี๋ยวเราจะเอานวัตกรรมที่เรานำมาแนะนำนะฮะให้พี่บกเนี่ยนะฮะซึ่งเรา
อ่า ครับ
เรียกว่าภูมิใจเสนอมากนะครับนี่ฮะ ก็คือขนาดหนึ่งกิโลเนี่ยเพื่อที่จะให้บางท่านที่อยากจะทดลองก็เริ่มต้นตรงนี้แต่สำหรับพี่บกเนี่ยบอกไม่ทดลองขอจัดเต็ม
ครับ ครับ เขาจัดเต็มเลย
เอาทีละ
กระสอบ
เป็นกระสอบนะครับอ่านี่ก็ฝาก
<laughs> กระสอบแบบนี้ กระสอบแบบนี้
อ่าฝากบอกท่านผู้ชมนะฮะเรา
อ่า
มีทางเลือกนะครับถ้าเริ่มต้นจะเอาแบบหนึ่งกิโลนะฮะก็ติดต่อมานะฮะหรือจะเอาแบบกระสอบแบบเต็มที่ก็แบบพี่บกนี่ก็
ครับ
เราก็บริการ
เพราะแบบกระสอบเนี่ยมันจะประหยัดมากๆ
อ่ะครับ
อ่า
ไม่ใช่ประหยัดคือว่าเราต้องใช้เวลา
อ่า
อืม
แบบเราเป็นเป็นไข้อ่ะฉีดยาปุ๊บชักเข็มบอกหายไหม คุณลุงครับหายเลยไหมครับโอ้
ครับ
โอ้โห
โห
ครับเอาละเราเข้าใจละทีนี้เราอยากจะบอกท่านผู้
เอาละ ครับ
นี่
ชมที่กำลังติดตามชมเราอยู่เนี่ย
ที่เคาน์เตอร์เขาบอกอ่ะคุณลุงลองสักกิโลไหมผมบอกผมไม่ลองกิโลเดียวคือว่า
นั่น
มันไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
ถ้าถ้าเราเลี้ยงแมวตัวเดียวรู้เรื่อง
<laughs> ครับ ครับผม
อ่ะ
อ่าเขาเลี้ยงนี้
แต่นี้วัวเป็นฝูง
หัวเป็นฝูง
อ่า โอเคครับ นี่แหละครับ คือวิสัยทัศน์ของเกษตรกร
ครับ
ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่บกของเราเนี่ยต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
คือก็เป็นตัวอย่างให้อีกหลายท่านได้พิจารณาว่า
ครับ
เรามีเจตนาดีนะฮะเพราะว่าสิ่งที่พิสูจน์มาแล้วนะฮะเป็นของที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเป็นสูตรสำเร็จมาอย่างดีละ
ใช่ครับ เอาละ และต่อไปนี้นะครับ พี่บกของเราจะเป็นผู้ที่มีความชำนาญการในเรื่องของโคขุนเพราะขนาดใช้ไปแค่หนึ่งเดือนกับสิบวัน
อ่ะ ยังเห็นผลเลย
ถูกต้อง
นะ
สั่งต่อเนื่องมาเลยสองกระสอบวันเนี้ยเราเอามาส่ง
ครับ นะเราส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะรับมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะ ครับผม
ตอนนี้เราจะมาคุยในเนื้อหารายละเอียดเพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะฟังนะที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญนะที่พี่บกประทับใจเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
เราจะเริ่มนะฮะให้ให้พี่พี่บกได้ได้ให้ข้อมูลก่อนนะว่าในวงการที่เลี้ยงโคขุนเนี่ยนะ เขามีปัญหาอะไรกันบ้างนะเป็นสักข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยที่พี่พอจำได้นะจะเป็นอะไรบ้างฮะ
คือว่าเลี้ยงไว้แล้วเนี่ย น้ำหนัก
อืม
น้ำหนักไม่ได้
มามันได้เป็นการแต่ว่ามันไม่มากเท่าที่ควรคือว่าออกออกจากความปุ๊บเนี่ยเขาชั่งมาใช่ไหม
โอเค ครับ
ครับ
ต้องได้ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
อืม
อืม
ที่มาเลี้ยงเนี่ยพอจะจับ
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องใช้ทหารอย่างเดียวไม่มีอะไรเพิ่มเติม
อืม
อ
เลย
ฮะ ครับ
ืม
ทีนี้ก็บางคนก็อย่างผมเลือกรุ่นก่อนไม่ได้ชั่งมา
อืม
น้ำหนักก็ไม่พอ
อืม
เราก็ไม่รู้โทษอะไรเพราะเรา
ครับ
อืม
ไม่ได้ชั่งมา
ทั้งทั้งที่ให้อาหารตามจำนวน
เดี๋ยว
ครับ
มื้อทั่วไปนี่แหละนะอืม
ครับ ครับ
อ่า ให้อาหารก็ตามกำหนดเวลาเป๊ะ
ครับ ครับ
ให้ตามจำนวนเป๊ะไม่ใช่ให้เขากินไม่อิ่มนะ
อืม
กินอิ่มนะ
ผมเลี้ยงเนี่ยจนเพื่อนเคยบอก ถ้าถ้าว่าลุงไปเกาได้คงไปเกาให้มาแล้ว
เอออ้าวโอเค
เพราะคือหมายว่ามีความใกล้ชิดมากดูแลใกล้ชิด
อ่า คือมีความเอาใจใส่
อืม
พอบ่ายสามโมงผมบอกอาจารย์ต้องมาก่อนบ่ายสามโมงนะ
ครับ
อ่า
พอสามโมงผมคุยเสร็จผมลงมุงเลย
โอ้
คือว่า
อ้าวโอเค
ดูแลเลยอ่ะ
อันนี้หมายความว่าท่านดูแลเอาใจใส่อย่างดี
อืม
อาหารไม่ขาดนะ
ไม่มีขาด
อ่าได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับเมื่อรอบที่แล้ว
ก็ได้สี่ร้อยกว่าเอง
สี่ร้อยเท่าไหร่เอาเป๊ะๆเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันแล้วก็คือ
มา เราซื้อโครงเล็กมา
อืม
ไม่ได้ช่าง
ทีนี้ตอนนั้นเรา
ก็ยังมือใหม่ด้วยพูดง่ายๆไม่รู้เรื่องเลย
มือใหม่ อ๋อแล้วยังไม่ได้ใช้โกรฟีดรุ่นนั้นอะ
ยังยังยัง
ถือว่ารุ่นนั้นน่ะนะถ้าเรียกว่าแบบเปรียบเทียบกับผู้อื่นที่เลี้ยงเนี่ยเรียกว่าเหมือนเหมือนกันนะก็คือความพอใจก็ประมาณนั้นหรือว่าไม่ค่อยพอใจเป็นอย่างไรรุ่นนั้นอ่ะ
อ๋อครับ
คือว่าผมเลี้ยงสู้เขาไม่ได้
ไม่พอใจสิ
สู้เขาไม่ได้ไม่พอใจ
อ่าไม่
ไม่พอใจ
สิ
พอใจ
ใช่ไหมอ่า
อย่างอย่างคนตะกี้นะอย่างไพบูลย์เนี่ยเขาเลี้ยง
ครับ
เขาได้สี่ร้อยกว่า
อ่าของเรา
อืม
สี่ร้อย
ได้เท่าไหร่
ของเราได้สี่ร้อยเศษ
อ่าเนี่ยเออ
อ่าสี่ร้อยเศษเศษสี่ร้อยต้นต้น
ต้นต้นนิดหน่อย
กว่าเยอะไหมกว่าเยอะไหมของเขาอะ
นิดหน่อยเอง
ทีนี้
ของพี่สมบูรณ์อะ
โอ้
ทีนี้เรื่องอื่นเรื่องอื่นบ้าง
เขาได้ถึงยี่สิบอ่ะดิ
อ่าสี่ร้อยยี่สิบใช่ไหมของเราได้สี่ร้อยอืม
อ่านี่นี่เราเข้าใจกันแล้วตัวตัวเลขนะ
คราวนี้เขาก็ตอนรุ่นหลังไปซื้อพร้อมกันซื้อตัวใหญ่มาแล้วเนี่ย
อ้าว
อ๋อนี้
และเราได้นวัตกรรมด้วย
ครับ
ทีนี้เขาต้องมาดูเราแล้ว
ตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวดูที่ใครจะหนักกว่ากัน
เอออ้าวโอเค
อ่า มีปัญหาอื่นอีกไหมก่อนหน้านอกจากว่าน้ำหนักไม่ได้ตามที่เราอยากจะได้เนี่ยมีปัญหาอะไรอีกไหมทุกวันทุกวันต้องเจอปัญหาอะไรไหม
ครับ เออลองดูสิฮะเผื่อพี่น้องเกษตรกรเขาฟังอยู่
เราเลี้ยงเนี่ยคือผมเลี้ยงเนี่ยโหผมใกล้ชิดตลอด
อ่ะ
ครับ
อาหารต้องอิ่ม
อืม อืม
ถ้าขาดรางเช้าผมจะเพิ่ม
แต่น้ำหนัก
ถ้าเหลือเราก็จะลดลง
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการคำนวณนะ
อืม ครับ
การที่เราเลี้ยงมาแล้วก็หวังผลแล้วก็หวัง
ฮะ
ครับ
กำไรแหละ อาหารเนี่ยกินเปลืองไหมอ่ะ
ตัวตัว
ประหยัดไม่ประหยัดอย่างไร
ตัวหนึ่งถัวเฉลี่ยเขาเลี้ยงกันทุกคนเหมือนกันหมด
นะ ครับ
อืม
หนึ่งหมื่นบาท
เป็นนั่นนับเป็นกระสอบได้กี่กระสอบจนจับขายเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เริ่มมาเริ่มขุนแล้วก็จับขายเนี่ยถ้านับเป็นกระสอบต่อตัวเนี่ยประมาณกี่กระสอบ
ว่า ที่ผมเลี้ยงรุ่นที่แล้วสิบหกตัว เดือนก็สามตัน
อืม
เดือนละสามตัน
ครับ
สามตันก็เอาเรียกว่า
หนึ่งร้อยกระสอบ
สามตันนี่ก็คือว่า
สามพันกิโล
สามพันกิโลไง
ใช่
สามพันกิโลเอาสิบสิบ
สามร้อยกระสอบ
เอาสิบหกหารใช่ไหมสิบหกตัวใช่ไหม
กระสอบ กระสอบละ
สิบหกตัว
อ่า
สามสิบกิโล
อ่า
หนึ่งร้อยกระสอบ
ข้าวก็พูดง่ายๆอ่ะ
ครับ เดี๋ยวเราคำนวณละต้องใช้ผู้ช่วย
ต้องห้าตัว ห้าตัวนี่ผมว่ามันกินประมาณตันหนึ่ง
อ่า
โดยมากถั่วเฉลี่ย
นี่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 
ก็สองพันโลตัวละสองพันโล
เออ
ครับ
อันนี้ผมมาเลี้ยงนี่ปุ๊บผมก็คำนวณเลยว่าเดือนหนึ่งต้องกินสี่ตัน
อืม
เพราะสิบห้าตัวสิบหกตัวสามตัน
เตรียมไว้แล้ว
อ่ะก็
เตรียมอาหารไว้แล้ว
ถ้า
ต้อง
โอเค
คำนวณนะ
เตรียม
ครับ
บอกว่าสามพันกิโลหรือสามตันใช่ไหมอาหารนะ
อ่าอ่า
จนจับขายนะ
ครับ
มีสิบหกตัวนะ
อืม
นะใช้ไปทั้งหมดหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้ากิโลต่อตัว
เดี๋ยวที่ไม่ได้ไม่ใช่
อ่ะอันนี้ถือว่าตัวเลขผิดไหม
อืม ผิดผิด
นี่เดือนนี้กี่เดือนอาจารย์
อ่ะ
เดือน
อันนี้นี่ต่อเดือนนะ
ต่อเดือน
ต่อเดือนใช้สามตันอ่ะ
สามตันสิบห้าหก
สามตัน
เพราะนั้นจับขายเอ่อ
ตอนนี้ผมยี่สิบสองตัว
ฮะ
ไอ้สองตัวถือว่าเป็นเป็นกำไร
เอากำไรนะ
อ่ามันจะกินเดือนประมาณสี่ตัน
อืม
ต่อต่อเดือน
อ้าวเราเข้าใจตรงกันเอาตัวเลขที่เราทราบนะก็คือตอนนี้นับเป็นทั้งหมดยี่สิบตัวนี่นะ
ครับ
อ่า
เดือนละสี่ตัน
เดือนละสี่ตันนะซึ่งใช้เวลาจาก ไปถึงถึงจับขายเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณสี่ สี่ สี่เดือนใช่ไหม หรือสามเดือน
โดยโดยมากจะหย่อนสักห้าหกวัน สี่เดือนอ่ะ
อ่าสี่เดือนสี่เดือนคำนวณ
อ่า
สี่เดือน
ง่าย
อ่าอ่า
จะจะจะเลยไม่ได้แล้ว
ครับคำนวณสักสี่เดือน
อ่าสี่
ๆอ่า
อ่า
เดือนคือเราเต็มเลย
สี่สี่ตันก็สี่พันนี่นะต่อเดือนนะ
อืม
ยี่สิบตัวนะ
อืม
ก็ต่อต่อตัวนะต่อเดือนนะ
ครับ
สองร้อยโล
สองร้อยโล
อ่าก็คูณไป
เดือนละ
เป็นต้นทุนเท่าไหร่ก็คำนวณไป
เดือนละเจ็ดกระสอบ
อ่า
ง่าย
เราเราเราทานโทษนะไม่ต้องบอกยี่ห้อนะเราสั่งซื้อมาเนี่ยกระสอบหนึ่งอะราคาเท่าไหร่
สามร้อย
กระสอบละสามร้อยนะ
อ่าตันละตันละสิบบาทไอ้ตันละพันตันละหมื่น
ๆอืม อืมอืมอืม
อ่า
สอบละ
เพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้
โลละสิบบาท
เมื่อกี้สองร้อยกิโลเนี่ยเราเอาสามสิบไปหารก่อนใช่ไหม
อืมอืม
นะสองร้อยกิโลต่อต่อเดือนต่อตัวเนี่ยนะเพราะว่าหนึ่งกระสอบมันสามสิบกิโลเนี่ยใช่ไหม
ครับครับ
อ่านี่เราหารเลยหารสามสิบอืมก็จะรู้ว่าประมาณหกหกกระสอบกว่านะเกือบเกือบเจ็ดกระสอบนะ
อืม
ครับ
นะหกหกครึ่งกันแล้วกัน
ครับ
นะต่อเดือนต่อตัว
ครับ
นะถ้าคำนวณไปสี่เดือนก็คูณสี่ไป
ใช่
นะฮะก็จะเป็นเงินเท่าไหร่
แล้วแล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์
อ่ะอ่ะ
ก็มีผักด้วยนะ
อ๋อมีผักด้วย
ครับนี่ผักไอ้ผักไอ้หญ้าเนเปียเนี่ยหรือบางคนบางคนก็อ้อย
อืม โอ้
เท่าเท่าไหร่นะสามสามร้อยเท่าไหร่นะสามร้อยเท่าไหร่กระสอบหนึ่งอาหาร
โอ้เยี่ยมเลย
สามร้อยพอดี
สามร้อยพอดีนะ
ครับ
อืม
อ่ะประมาณเจ็ดพันแปดร้อยบาทต่อตัวคือ
ครับ
ก็
ต้นทุนเฉพาะค่าอาหารนะ
อืม
ก็ตกหมื่นไงผักด้วยไง
อ่า
อ่า
อ่าผักเอาเอาหมื่นละชัดเจนละ
อ่า
อ่าชัดคือว่าเขาเขาเลี้ยงกันทุกคนก็อยู่ในเกณฑ์เนี้ย
เอาตีซะหมื่น
ครับ
ไม่เกิน
อืม
ทีนี้ตัวแปรก็คือว่าถ้าหากว่ามีโกรฟีดไปช่วยทำให้อาหารเนี่ยมันประหยัดแทนที่จะเป็นอ่าสองร้อยโลต่อต่อตัวต่อเดือนเนี่ยนะถ้ามันลดลงอย่างเงี้ยต้นทุนนะ
อืม
ครับ
มันก็ต้องลดลงด้วยใช่ไหม
ครับผม
ถูก
แต่
ดูผมผมก็ดูเหมือนกันอะ
ต้อง ครับ
ครับคือคือตัวแปรเป็นอย่างนี้ท่านดรต้องอธิบายให้เคลียร์นะ
ใช่ครับ
ว่าอาหารเนี่ยที่เป็นอาหารเม็ดเนี่ย
ใช่
นะอ่าอ่าวัวเนี่ยก็กินปกติแต่ว่าการดูดซึมเป็นยังไงถ้าไม่มีโกรฟีดเป็นยังไง
อืม ถ้าไม่มีโกฟีดมันก็จะขี้เยอะ
อ่ะก็คือดูด
แล้วเปลืองอาหาร
คือดูดซึมซับไปไม่หมด
ใช่
เหลือทิ้งเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นโปรตีนเป็นอาหาร่แร่ธาตุยังอยู่
เป็นมูลนะ ใช ใช่และกลิ่นก็จะรุนแรงมาก
พอไป ไปเจอแก๊ส
อ่าแอมโมเนีย
แอมโมเนีย อันนี้นี่นี่เข้าใจตรงกันนะเพราะว่านี่
ครับ
ครับ
คือเหตุผลว่าทำไมถึงมูลหรือขี้วัวเนี่ยมันถึงเหม็นและมันทำไมถึงมีมากก็เพราะว่าอาหารที่กินไปแหละมันดูดซึมไปไม่หมด
อืม อืม อ่า
ใช่ผมก็ดูไงแล้ว
อ่
นะ
ที่สันสันพิบาลที่ของอะไรที่
า
อ่าหมอเดียวหมอเดียว
ที่จิตหมอเดียวอธิบาย
ใช่
หมอหมู
ว่าไงที่
ครับใช่ครับ
ที่บอกว่าหนึ่งกิโลเนี่ยเข้าไปปกติเนี่ยหกขีดแต่ถ้ามีโกฟีเนี่ยจะเข้าไปถึงเก้าขีด
อ่า อ่า
อ่
อ่า
อันนี้เข้าใจตรงกันนี่ถือว่าเป็น
า ครับ
คือว่า
เกษตรกรที่เป็นต้นแบบได้ศึกษาความรู้จากทีวี
เป็นเป็นเป็น คือว่ากินไปแล้วย่อยได้ดีกว่า
อ่
ถูกต้องถู
อ่าที่ไม่ย่อย
า
กต้อง
คือว่าเป็นกากมาก็เป็นมีแมลงวันมีกลิ่นมีอะไรมันจะเน่าอ่า
ครับถูกต้องครับ
ครับเพราะนั้นที่เราสนทนากันเนี่ยเป็นประเด็นนะ
ถูก ใช่ครับ
ว่า โตโตช้าก็ส่วนหนึ่งละ
อืม
อาหารก็เรียกว่าประหยัดหรือไม่ประหยัดแต่มีต้นทุนเป็นตัวเลขหมื่นบาทต่อตัวเนี่ย
ใช่ครับ
เราเนี่ยจะนำเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกัน
ครับ
เมื่อใช้โกรฟีดอย่างเต็มที่ตามจำนวนมื้อตามอัตราส่วนหนึ่งต่อสามร้อยนี่ชำนาญอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับอ่ะแล้วประเด็นอื่นมีไหมโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆมีไหม
อันนี้ยังไม่มีก็เพิ่งมีวันนี้ที่มาไม่เคยมี
อ๋อที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่า
อืม
ไม่มีอะไรเลย
ว่ามันมันมีปัญหาเพราะอากาศที่มันร้อนร้อนมากเนี่ยก็มีผลแหละ
อากาศร้อน
ครับ
ขามันแข็งหน่อยเอง
นะฮะ
อื
แล้วแล้ว
ม
ก็ไม่มีอะไร
แล้วอารมณ์อารมณ์หงุดหงิดไหม
อันนี้ดีครับคือเรื่องอารมณ์นี่คือว่าดีมาก
โอ้
แต่จริงๆแล้วที่ดีเพราะอะไรเพราะว่ามีการโกรฟีดไปใช้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
เพราะว่า
ใช้ตั้งแต่เริ่มแรกเข้าคอกเลย
งานเข้าแล้วเลย
แต่ว่าก่อนหน้าที่เราไปพบข้อมูลเนี่ยถ้าไม่มีโกรฟีดเนี่ยวัวเนี่ยจะ
รุ่นแรก ๆ เป็นไง
อารมณ์
จะเล่าให้ฟัง
รุ่นแรกที่ไม่ได้ใช้
อ่ะ
พอรู้แรกไหมโกกีบ
โกฟีดเนี่ย อ่ะ
พอเย็นมานี่นะ
อ่ะ
มันจะปีนกัน
อ้าว
โอ้โห
อ้าว
คอกนี่ชอบพังเลย
คอกแทบพังอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะ
คืออารมณ์ไม่ดีอารมณ์หงุดหงิด
อ่า
ก็ไม่รู้กันปีนกันผมมาเคาะไม้เหมือนอะไรมั่ง
โอ้โห
เออ ครับ
นี่คือสิ่งที่เปรียบเทียบเป็นรูปธรรมนะ
ถูกต้อง
รุ่นที่แล้วเนี่ยมี
เพราะ
อ่า
การแบบว่าหงุดหงิดปีนขึ้นมาส่งเสียงเนี่ย
ว่า
อ่า
เอาไม่อยู่เนี่ยแต่รุ่นนี้เอามาใช้หนึ่งเดือนเนี่ยมีปัญหานี่ไหม
ครับ เป็นไงครับ
ตอนนี้ผมก็มาพัฒนาใหม่
อ่า อ่า
อ่ะ
ติดลำโพงให้ฟังด้วย
เอามีเพลงด้วย
อ่
โอ้โ
อ่
า
ห
า
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็
โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งใช่ไหม
เออ
เอสเอสเอสอะไรเอสเบสอะไรนะ
เออ
ผมเอาเรื่องนี้พูดไปใครถูกอะแต่ก็
อ่า
เออ
ครับ
เปิดเนี่ยเพิ่งปิดเนี่ยเปิดทั้งวันทั้งคืน
อื
อืมครับ
ม
แล้วก็ พอกินแล้วก็นอน
ครับ
อืม
ไม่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 ปีนกันไม่อะไรกัน
ไม่ก้าวร้าว
นี่ไงนี่ไงท่านดร
ไม่
โอ
เขาเรียก้ว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์นะที่ท่านผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ย
ครับ
เอ๊ะผม
ต้องเข้าใจนะ
ผมก็บอกกับลูกชายว่าเฮ้ยเข้าตำราเลย
อ๋อเข้าตำราว่า
นี่
กินแล้วมันนอน
อ่า
นี่
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเพราะถ้าไม่นอนนี่มันก็ปีนใช่ไหม
โอ
อืม้
ปีนกันอะไรกันอันนี้มันก็กินแล้วก็นอน
ครับ
เอาละความสำเร็จเป็นรูปธรรมแล้ว
แล้ว
ครับ
เอาอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งพี่
อันนี้ นี่ก็เรื่อง ผิวสี
ผิว นี่
อ่า
อ่า
ครับ
ผิวก่อนหน้าเป็นอย่างไรปัจจุบันเป็นอย่างไรเอาก่อนหน้าก่อนก่อนหน้า
อ่า
พอมาได้เดือนหนึ่ง
อืม
มีคนมาบอกว่าเฮ้ย งัวลุงหลานมาจากสุพรรณที่ก็เลี้ยงงัว
ครับ
อ่า
ครับ
โอ้ปู่งัวปู่ทำไมเป็นมันแผลบเป็นเงาวาบเลย
นี่
นี่ไง
คือคือส่วนใหญ่จะไม่คุ้นไม่เห็นไม่เคยเจอแบบนี้
ครับ เขาจะสังเกตเห็น
และ
อ่ะ
เราเราก็ไม่บอก
อ้าว
อย่าเพิ่งดีเรากลัวกลัวไม่ดีไง
อือหื
อ่
อ
เดี๋ยวก่อนสิถ้า
าอย่าเพิ่งเฉลยอ่ะอย่างนั้นนะ
เออ
เอาเอาเอา
แล้วก็ไม่ดีไป
จ้ะจ้ะ
ปู่พูดยังไงอ่ะ
อ่
เอาไม่ดี
เดี๋ยว
า
ได้ไง ไม่ดีก็ดูงูสิไม่ต้องมาดูปู่
อ่า
ขนขนเป็นบันแปบเลย
<laughs> ครับ
อ่า
ตัวดงตัวแดงเนี่ยโหเป็นเงาหมดเลย
โอ
นี่
เนี่ยดูได้เป็นเงาจริงโดนตัวขาวโดนแดดเป็นเลือบ
้
อ่ะ
เลย
จริงเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาภาพเดี๋ยวเราภาพไปเขาเรียกอินเสิร์ต
จริงเลยฮะ
ดูอ่ะ
ภาพนะ
จริงเลยครับนี่แหละฮะ
นี่ผมเอาขาวมาตัวหนึ่งเพราะอะไร
อืม
เพราะผมใช้เป็นสีชมพูมันหมูเลยเปล่า
<laughs> เอา
ที่เอาขาวมานี่คือหมูเห็นไหม้ที่ดูโหหมูสีชมพูเลย
โอ อ่า
ว่างัว
แล้วเดี๋ยวล้างฉีดน้ำเลย
อ่ะ
พิสูจน์เลย
ว่า ไม่ใช่คือว่ามัน
อ๋อ
อ้าว
มันหนามันจะเป็นสีชมพูเหมือนเขาหรือเปล่า
แน่นอนฮะ
ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไร
นี่ ดรครับที่ดรไปเรียกว่าโคโคกลุ่มโคนมนะ
ครับ
ที่บอกว่าถ้าผิวดีอารมณ์ดีเนี่ย คือผิวเขาจะขยับยังไงนะแล้วจะมี
ผิวเขาสลัดไล่แมลงเอง ผิวหนังเขาเนี่ยนี่นี่นี่เหมือน
ตุกไล่แมลงอ่ะ
แล้วหางหางแส้หางอะไรเป็นยังไงนะ
กัน
ครับ
หางเขาก็จะเป็นมันแผลบ
ปัด คือคือ
มีความแข็งแรงไง
เพราะว่าไอ้ยางัวแบบนี้มันจะไม่มันจะดูไม่สะอาด
อ่า
ครับ
เพราะเขานอนอยู่กับขี้
อ่า
เพราะขี้ถ้าเก็บหมดเนี่ยถ้าอ้วนแล้วมันลื่นแล้ว
อืมจะล้ม
ไม่ได้อ้วน
เอ็นเอ็นมันฉีก
ใช่ใช่
เนี่ย
ไม่ให้มันลื่น
มันลื่นเนี่ย
เทคนิคของเขา
เป็นธรรมชาติที่ต้องเลี้ยงแบบนี้
ใช่ครับ
ก็เลย
อืม
นะ
นั่น
ฮะฮะ